เขาใหญ่ Vlog ค่ะ ฮัลโหลเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Eyes Style ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาท่องเที่ยวกันที่โคราชจังหวัดนครราชสีมาค่ะ น่าจะเป็นสถานที่ที่หลายๆ คนคุ้นเคยกันอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าใกล้กับกรุงเทพด้วย โจทย์ของเราในวันนี้คือที่พักบรรยากาศดี อาหารอร่อย และดีต่อใจ โอเค ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เขาใหญ่ Vlog ค่ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องกันก่อนนะคะ และเราก็เลยแล้ว
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ร้านนี้ขึ้นชื่อมากเลยค่ะในละแวกนี้ เป็นลาวเลยลองแวะมาชิมสักหน่อยนะคะ
มีหมูสามชั้น มีตับทอดนมสด มีไก่ย่างครึ่งตัวกากหมูคั่วพริกเกลือต้มแซ่บปลาคังคอหมูย่างตำไทยไข่เค็มครับผม
ข้าวเหนียวหนึ่งค่ะ
ข้าวเหนียวเป็นข้าวเหนียวดำนะคุณพี่นะ
ได้
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
หิวมาก
อิ่มแล้วก็เดินทางต่อเข้าที่พักกันนะคะ ถึงที่พักแล้วพี่พนักงานจะมารับกระเป๋าให้เราค่ะ สามารถเดินขึ้นมาเช็คอินถ่ายรูปสวยๆ ได้เลยครับผม รับ Welcome Drink และลงทะเบียนกันก่อนนะคะ เสร็จแล้วไปดูห้องพักของเรากันค่ะ ชมห้องพักของเราคืนนี้กันนะคะ ห้องน้ำแบ่งออกเป็น2โซนนะคะ โซนเปียกและโซนแห้ง อุปกรณ์การใช้งานมีครบนะคะ Hotel Labaris ห้องเขาดูอบอุ่นมากเลยทุกคน โทนแบบขาวครีมและแบบห้องโปร่งมาก ดูเพดานก็ยกสูงนะคะ ดูข้างนอกกัน ตรงนี้ลมดีมากเลย มองเห็นวิวเขียวๆตรงนี้นะคะ ตรงมินิบาร์นี้คือเราทานได้หมดเลยนะคะ ฟรีค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ขนมฟรี เอ๊ะ อันนี้คือกุญแจ เอาไว้ทำอะไร เดี๋ยวหาก่อนว่าเสียบตรงไหน ที่พักของเราในวันนี้นะคะ Hotel Labaris Khao Yai ค่ะ ดูในรูปว่าสวยแล้วนะทุกคน แต่ของจริงนี่แบบอลังการงานปราสาทมาก สวยกว่าในรูปมากเลยค่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวเขาใหญ่ เที่ยวรีสอร์ท เที่ยวคาเฟ่ เที่ยวคาเฟ่กันต่อ โอเค เดี๋ยวตามดูกันค่ะ วันนี้เราเลือกมาทานข้าวที่ร้าน Midwinter นะคะ โดยส่วนตัวแล้วชอบบรรยากาศของที่นี่มากๆเลย
Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go.
แฮมเนื้อแกะ นุ่มไม่คาวเลย ไม่มีกลิ่นเลย กินอันนี้บ้างนะคะ รวมมิตร <laughs> รวมมิตรไส้กรอก อันนี้สิ ไม่ <laughs> นะคะ อร่อย
กลางคืนจะมีโชว์แสงสีให้ดูด้วยค่ะ ถ้าหากว่านั่งห่างออกไปจากตัวตึกอีกนิดนึงจะเห็นวิวได้สวยกว่านี้นะคะ Midwinter เขาใหญ่ค่ะ ร้านนี้อาหารอร่อยและบรรยากาศดีนะคะ คืนนี้เราจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเนาะแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ Good night ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆโรงแรมกันนะคะ แต่ละห้องพักก็จะมีประตูและทางเดินเป็นของตัวเองด้วยนะ ส่วนตัวมาก ตรงนี้สวยมาก ถ่ายรูปสวยด้วย บริเวณตรงนี้เป็นสวนกระจกที่ให้ความรู้สึกแปลกตา แต่ก็ดูกว้างดีนะคะ ที่พักตรงนี้จะเป็นของห้องวิลล่านะ ส่วนตัวแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วย เติมพลังทานข้าวเช้ากันก่อนนะคะ ห้องอาหารของที่นี่สวยนะ แล้วก็อาหารมีให้เลือกค่อนข้างหลากหลายเลยทีเดียว แต่ที่ชอบมากคือตรงนี้ มีน้ำผึ้งด้วยค่ะ ห้องอาหารที่นี่เปิดตั้งแต่ 6:30 นนะคะ และก่อนที่เราจะหยิบอาหารก็อย่าลืมสวมถุงมือด้วยนะ อิ่มแล้วมาเดินเล่นกันดีกว่า ต้นมะเดื่อสีขาวนี้ใหญ่มาก ยิ่งทำให้บรรยากาศชวนจินตนาการว่าเราเดินอยู่ในป่า สีเขียวและพันไม้ ได้ยินเสียงลำธาร เราอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสกับบรรยากาศที่นี่จังเลย คือมันเป็นการพักผ่อนจริงๆนะ เดี๋ยวเราจะไปร้านคาเฟ่ชิคๆแถวนี้นั่งกินกันนะคะ ไปดูกันค่ะว่าเราจะไปร้านไหนแล้วมีร้านเปิดใหม่บ้างหรือเปล่า ไปกันเลย
ถึงแล้วนะคะร้านกาแฟ Timeo เดี๋ยวเราไป